ได้มาแล้ว เป็น ซาก โครงเหล็กเก่าๆ เก็บไว้เป็นสิบปีแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำประโยชน์อะไรได้สักอย่าง อาจจะต้องขัดมันหน่อย เอาสนิมออกก่อนแล้วก็ จะทำสีใหม่ อ่าส่วนด้านบนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าจะกรุด้วยอะไร ยังไม่มี วัสดุเลย นะครับก็เดี๋ยวจะต้องไป ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่จะเอามา ใช้ประโยชน์ใน งานครั้งนี้ได้บ้าง โอเค นี่ น่าจะเป็นอันนี้ น่าจะไปพอใช้ได้อยู่นะ ในครั้งนี้ก็คือ จะเอามาทำชั้นวางกระถางต้นไม้ ทางบ้านบอกว่า เป็นไม้มงคลซึ่งจะมีประมาณเจ็ดอย่าง ในส่วนของสีเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อใหม่ ก็เป็นของเหลือใช้ของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ พี วี ซี สติ๊กเกอร์เนี่ยก็เป็นของที่ เหลือจากการตัดงานให้ลูกค้า ก็ใช้ไปประมาณกระดาษ เอ สี่ โดยตัดคำว่า Welcome แล้วก็ ชื่อต้นไม้ต่างๆ ครับก็ในส่วนของป้าย ไม้มงคลเนี่ยก็ใช้ แผ่นโพลีคาร์บอเนตชีทนะครับที่ เป็นของเหลือใช้นะครับก็เอามาตัดแบ่ง เป็นส่วนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เชื่อม กับไม้แหลมนะครับด้วยกาวร้อน ในส่วนของไม้มงคลเนี่ย ทางบ้านบอกว่าสั่งมาจาก Lazada ครับก็เอาพอเป็นไอเดียนะครับในช่วง ที่ต้องกักตัวนะครับโควิด สิบเก้า
กวนอิมเนี่ยแล้วตอนเนี้ย
ใช่เขาปักไว้ไหน
น้าปักไว้ปักไว้ ให้มองเห็น